มาเหมือนเดิมค่ะ ที่จะทำต่อไปนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะเข้ามาได้ เข้ามาเป็นพนักงานได้นี่นะคะ แต่ก็รู้ว่า เป็นทางเป็นแนวทางไปทางที่ดีอยู่ ก็พอมีกำลังใจขึ้นไหมโฆษณาแปะเห็นไหม ของเพื่อนเห็นไหมเพื่อนโฆษณาน่ะ แต่ถ้าเราไม่เห็น กันเนาะป้าเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณป้าบุญเหลี่ยมนะคะขอบคุณคุณสุพรรณีที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ สนับสนุน คอยดูคลิปคอยดู ไลฟ์สด คอยดูสนับสนุน คอยดูคลิป ชาว Facebook สวัสดีชาวเรียวสวัสดีชาวครีเอเตอร์สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ รุ่นสวนี่เยอะมากเลยคุณป้าที่เข้ามาทำด้วยกันเนี่ย ที่เข้ามาทำเนี่ยเหมือนเราสโลแกนให้เราได้ทำงาน เป็นทีม ทำแบบมีความสุข นะคะข้อมูลควรระวัง เรียกว่าข้อมูลที่ควรระวัง ต่อไป เขามีอะไรเพิ่มขึ้นมา เนาะมาช้ามาช้าแต่ก็ไม่เป็นไรถ้ายังไม่ได้ปิดก็ไม่เป็นไรถ้าก็เห็นเขาบอกว่าจะปิดอยู่ ปิดรับอยู่แต่ว่า เข้าไปดูนะคะเข้าไปดูข้อมูล เข้าไปดูข้อมูลกดข้อนะคะเป็นปกติจะต้อง มีกฎมีระเบียบ นะคะ มีกฎมีระเบียบบางคนก็ แต่ว่าสำหรับคนอื่นนั้นตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเยอะเป็นมีปัญหาเยอะ ไหนทำยังไงอยู่ ก็จะบอกว่าก็เข้าทำงานตามปกตินั่นแหละ ทำงานตามเปล่าทำอยู่นะคะทำอยู่นะทำงานอยู่ ส่งคลิปเข้าบริษัทเหมือนเดิมนะคะ เงียมอ๋อจ้าโอเคทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งเนาะ ทุ่มหนึ่งเวลาทุ่มหนึ่งนี้มีอะไรหรือเปล่าวันนี้มีประชุม ถ้าใช่แล้วก็จะได้ติดต่อ ไม่รู้จะจบหรือเปล่าเนี่ยเวลานี้เนาะหยุดแล้ว เราทำสวนผสมผสานเนาะ เราก็มีแต่เรื่องเสนอสวนผสมผสานเรานี่แหละ ตอนนี้นะ คือว่าไม่มีน้ำใจนั่นแหละมากพูดไปง่ายๆก็คือว่าคนไม่มีน้ำใจนั่นแหละคนประเภทที่สองเนาะ ไอ้ สดก็ไม่ดูประเภทคนถ้าคนประเภทที่สามเนาะคนประเภทที่สาม รุ่นสวนี่เยอะมากเลย คุณป้าที่เข้ามาทำด้วยกันเนี่ย ที่เข้ามาทำเนี่ยเหมือนเราบอกว่าไม่เป็นเขาจะได้บอกเนาะ แต่ถ้าเราเป็นมันก็ควรเป็นแหละมันไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากอะไรนะ สวัสดีคุณ ถึงจะผ่านงาน ที่เรา สร้างกันเพื่อที่จะได้เข้ามาถึงจุดนี้ นะเพื่อนๆก็หลายคนทีเดียว เหรียญไม่อะไรรายได้ไม่ขยับอะไรอย่างเงี้ยก็มีปัญหา แต่เรามีอยู่ประเภทแรกเราก็เลยอบอุ่นใจ นะประเภท บางครั้งนะคะ หลายอย่างจะต้อง งดพูดหรือว่า หลายอย่างที่ ว่าได้3 วัน ว่าได้เขา3 วันเป็นบ่เขาไป3 วันเนาะ เขาไปฟัง3 วันเนาะเติมเปิดค่าการมองเห็นนะคะเนาะ ยืนยันตัวตน ต่อบริษัทที่ทำงานเนาะคะเนาะ มาพูดรายชื่อตัวเองแล้วก็เรียกก็ เขาก็จะมีคนบอกเราสอนเราดีดี มีหัวหน้าได้พูดจบหรือเปล่าเนาะเนาะ <laughs> ทำไมถึงเป็นแบบนี้เนาะ นั้นก็มีข้อมูลหลายอย่าง ดีว่าเราศึกษาไว้แล้วนะ ดีว่าเราศึกษาไว้แล้วเราจะพลาดเนาะ ล้มลุกคลุกคลานเนาะ ทั้งที่ ใครว่าง่าย ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่ก็รู้ว่า เป็นทางเป็นแนวทางไปทางที่ดีอยู่ ก็พอมีกำลังใจขึ้นต่อเนื้อหา ของชาว creator ด้วยกัน creator ด้วยกันจบ16,000 นาทีแล้วนะ60,000 นาทีแล้ว รักษาการมีส่วนร่วม เนาะการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมายนะคะ รักษากันเนาะหยุดแล้วหยุดอีก ก็นั่นแหละให้คอยฟังดูเด้อคอยฟังตอนเช้านั่นแหละ ตอนนี้ ยังไม่ผ่านก็หลายคน ตอนนี้คือจะรับแต่คนที่ผ่านแล้วเนาะให้เข้ามาทำงานนะ คือว่าไม่มีน้ำใจนั่นแหละมากพูดไปง่ายๆก็คือว่าคนไม่มีน้ำใจนั่นแหละคนประเภทที่สองนี่เนาะ หยุดหยุดใช่ไหม หยุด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 อยู่นี่แหละแม่พี่เสงี่ยมก็ว่าจะได้ถึงหรือเปล่าเนี่ยเวลาเนี่ยเนาะ แล้วก็มีความ อิจฉาริษยาตามที่ ตอนนี้ ยังไม่ผ่านก็หลายคน ตอนนี้คือจะรับแต่คนที่ผ่านแล้วเนาะให้เข้ามาทำงานทำอะไรได้นั้นก็จะเป็นที่ไม่พอใจเนาะประมาณนี้ ก็คนที่สามคนที่สาม เราก็จะ ไม่มีอะไรง่าย แต่ถ้าเราศึกษา ให้ดีนะคะเรียกว่าให้ดี ล้มลุกคลุกคลานเนาะ ทั้งที่ ใครว่าง่าย ไม่ได้ง่ายนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ก็จะมา ถามเรื่อง ที่ยังไม่ผ่านสัมพันธ์เขาก็จะเข้ามา แต่ว่าตอนนี้นะคนที่จบแล้วเนี่ยกลับมาไลฟ์สด คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในเวลาเดียวกันเราจะโตไปด้วยกันอันนี้เป็นสโลแกน การที่จะจบลงในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเพราะว่าฝนตกค่ะ ขอลงเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเรานั่นแหละ เขียนคำว่าแชร์มันก็จะมาขึ้นเนาะ การเชื่อมต่อนี่เนาะ การเชื่อมต่อ ของสุพนีทุ่มหนึ่งเนาะ วันนี้ได้เข้าไปดูอยู่เนาะเข้าไปฟังโค้ชพูดอยู่ มืดๆอยู่ นี่มานั่งอยู่ข้างในนะเนี่ยมานั่งอยู่ข้างในห้อง ถ้าอยู่ข้างนอกนะก็โอ้ บางคนก็ติดแดงแบบนี้ติดแดง ไปไม่ได้ ต้องรอปลดล็อกอะไรอย่างนี้ก็ไลฟ์ทีเดียวที่วางไว้นั้นเราก็ศึกษาแล้ว ก็ทำไปทำคลิปไป เรา ก็ ทำตามกฎตามระเบียบนะคะมีเพื่อนเข้ามา ขออภัยนะคะการเชื่อม ขออภัยต่อ AI นะคะถ้าพูดไม่ถูกหรือว่าไม่ถูกต้องนะคะขออภัยต่อ AI ในครั้งนี้ด้วย เรามีจิตใจอบอุ่นขึ้นว่า คนเราเข้ามาอยู่ในคนประเภทที่หนึ่ง คอยช่วยเหลือ นะคะ เป็นปกติจะต้อง มีกฎมีระเบียบ นะคะ มีกฎมีระเบียบ บางคนมาฟังตั้งนานเฉยๆนะฟังแล้วก็เปลี่ยนใจเข้ามา ฟังแล้วก็จะเปลี่ยนใจเข้ามาแต่พี่เสงี่ยมนี่ ถ้ามีคลิปผิดถ้ามีคลิปผิด ถ้ามีคลิป ฟังแล้ว วันก่อนว่าได้ยินชื่อนี่แหละถ้าได้ยินชื่อตัวเอง เขาจะบอกว่าไปอยู่บ้าน เพิ่งจะได้10 นาทีเองเยี่ยมค่ะ สุพรรณีขอตัว นะคะ สุพรรณีขอตัว เรื่องดูการโฆษณาเข้าใจหรือยัง เขียนไว้เด้อเขียนไว้ เขียนไว้ฟังโอ้ ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่เข้ามาง่ายๆ5 เดือน6 เดือนถูกอ่านชื่อหรือยังเมื่อเช้าได้ถูกอ่านชื่อหรือยังคะ ถูกอ่านชื่อไหมพอเห็นชื่อเข้าไปอยู่แต่ว่ารวมของกลุ่มเป้าหมาย ก็สร้างปฏิสัมพันธ์นั่นแหละค่ะก็สร้างปฏิสัมพันธ์นั่นแหละเนาะ แสดงความตกแล้ว